ค่ะ หัวข้อที่ 1.3 นะคะ อัตราภาษีตามแบบภงด91 ของปีปัจจุบันนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ 1 บาทจนถึง 100,000 บาทนะคะ เสียภาษีอัตรา 5% ขั้นที่ 2 101,000 บาทถึง 300,000 บาท เสียภาษีอัตรา 5% ขั้นที่ 3 301,000 บาทถึง 500,000 บาท เสียภาษีอัตรา 10% ขั้นที่ 4 501,000 บาทถึง 750,000 บาท เสียภาษีอัตรา 15% ขั้นที่ 5 751,000 บาทถึง 1 ล้านบาท เสียภาษีอัตรา 20% ขั้นที่ 6 1 ล้าน 1 บาทจนถึง 200,000 บาท เสียภาษีอัตรา 25% ขั้นที่ 7 2 ล้าน 1 บาทถึง 4 ล้านบาท เสียภาษีอัตรา 30% และขั้นที่ 8 นะคะ 4 ล้าน 1 บาทขึ้นไป เสียภาษีอัตรา 35% ค่ะ เราจะเลือกทำงานกันนะคะที่เมนูแก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ จะเห็นว่ามีอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะ ทั้งหมด 8 ขั้นนะคะ แต่ในที่นี้นะคะเราจะแก้ไขให้เป็นไปตามข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งขั้นที่ 1 นะคะ ก็คือ 1 บาทจนถึง 100,000 บาทนะคะ อัตราภาษี 5% ค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ 101,000 บาทถึง 300,000 บาทค่ะ อัตรา 5% นะคะ ขั้นที่ 3 301,000 บาทถึง 500,000 บาท อัตรา 10% ถูกต้องแล้วนะคะ ขั้นที่ 5 ขั้นที่ 4 นะคะ 501,000 บาทถึง 750,000 บาท อัตราภาษี 15% ถูกต้องแล้วค่ะ ขั้นที่ 5 751,000 บาทถึง 1 ล้านบาท อัตราภาษี 20% ถูกต้องแล้วนะคะ ขั้นที่ 6 1 ล้าน 1 บาทถึง 2 ล้านบาท อัตราภาษี 25% ถูกต้องแล้วค่ะ ขั้นที่ 7 2 ล้าน 1 บาทถึง 4 ล้านบาท อัตราภาษี 30% ถูกต้องแล้วนะคะ และขั้นที่ 8 นะคะ 4 ล้าน 1 บาทขึ้นไปนะคะ อัตราภาษี 35% นะคะ ก็ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็จะกด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ